เฮียพูดเฮียพูดถึงอะไรพี่จ้าวสมุทรหน่อยพอดีว่าแกแกแกคุยกับผมตอนที่ทำมวยอยู่ฟินแลนด์
ครับ
แล้วก็จัดมวยแล้วก็ดูแลทีมงานอะไรดีมากแกบอกว่าแกได้ตัวอย่างมาจากเฮียตี๋ว่าต้องต้องดูแลคนให้ดีต้องต้องเป็นคนที่ใจใหญ่ต้องอะไรเงี้ยอยากให้เฮียพูดถึงแกหน่อยเพราะแกพูดอย่างนี้มา
ครับ ครับ คือเด็กเนี่ย เวลา เวลาเขามาเมืองไทยอะนะครับ เวลาเขาเมืองมาเมืองไทยก็มาหาผมตลอด แล้วก็มีอะไรเนี่ยผมพยายามสอนและบอก บางทีผมเห็นเขาจับเป้าเด็ก
ครับ
การจับเป้าเด็ก หรือการทวนให้เด็กเนี่ย ผิดพลาดยังไง ผมพยายามบอกว่าให้เสริมอย่างนู้นเสริมอย่างนี้ ผมพยายามดูดูในคลิปที่ที่แกลงเฟซ
อ๋อ
แล้วผมก็พยายามที่จะแนะนำแกว่าเฮ้ยต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ครับ
ตัวนี้ขาดแบบนี้ ตัวนี้ขาดแบบนี้ต้องทำแบบนี้นะ ใช่ไหมเพราะส่วนมากเอ่อมวยฝรั่งจะเป็นมวยแถบเดียว เราพยายามบอกให้มีแย็บมีอะไรพวกเนี้ยเรามีอะไรผมพยายามจะบอกและสอน แม้กระทั่งเอ่อการใช้ชีวิตหรือการอะไรต่างๆ เราก็พยายามสอน
อ่า
ครับ
อ๋อก็ยังคุยกันตลอด
แม้กระทั่งแม้กระทั่งการจัดมวยผมก็บอกให้เขาว่าต้องจัด
อ่า
การจัดมวยเนี่ยมันจะทำให้เราโตเร็วขึ้น
อืม
ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น
อืมครับเขาเป็นศิษย์รุ่นแรกของเฮียเลยไหม
ไม่ใช่ครับ
รุ่นแรกใคร
รุ่นแรกยอดกตัญญู
อ๋อ
ยอดกตัญญูอวิจิตรพันธ์
เอาวิจิตรพันธ์
ใช่ครับ
พี่เจ้าสมุทรนี่รุ่นไหนฮะ
ยอด ฮะ
พี่จ้าวสมุทรรุ่นไหนครับ
ก็จะรุ่นเดียวกับเขียวไพลินจ้าวสมุทรจะรุ่นน้องเขียวไพลิน
เป็นเป็นยุคที่สองที่สามได้ไหมครับหรือว่ายุค
รุ่นน้องรุ่นรุ่น ก็ประมาณรุ่นที่สามรุ่นที่สี่
ยุคที่สาม
อ๋อ
ครับ
มีแฟนมวยเขาถามมาเฮียไอ้เพชรแสนแสบไม่ได้มาซ้อมที่นี่เหรอครับ
จะรุ่นสุดสมุทร อ๋อไม่ฮะก็เป็นมวยของแชมป์ฮะไม่ใช่มวยที่นี่ครับ
อ๋อเหมือนเคย
เพราะตอนนี้เพราะตอนนี้เราพยายามที่จะเอามวยตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่าอย่างที่บอกค่าใช้จ่ายมันสูงพอค่าใช้จ่ายสูงเราก็จะพยายามที่จะ
อ๋อครับ
save นะพยายามที่จะ save ในจุดนั้นๆเพราะอย่างที่บอกเขาว่าตอนนี้ค่าใช้จ่ายมันสูงอะไรประหยัดได้มันก็ต้องประหยัดถ้าเราเราช่วยคนนู้นช่วยมากๆบางทีทีมงานเราก็ไม่ไหวเพราะว่าตอนนี้รายได้มันไม่มี
ครับ
ก็เลยถึงบอกพยายามทำมวยตัวเองครับ
ตอนนี้ก็เอาตรง